สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเลขานุการประธานรัฐสภานายราเมศ รัตนชเวง บอกถึงกรณีที่นายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัตรที่ออกมากล่าวหานายชวนหลีกภัยกรณีถูกฟ้องคดีข้อหาหมิ่นประมาทว่าหลักการเรื่องนี้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเป็นเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจที่ต้องให้เกียรติในการทำหน้าที่ไม่ขอก้าวล่วง คดีนี้หลังจากที่มีการแจ้งความตำรวจได้เรียกสอบพยานหลายคนทั้งผู้ที่ไปฟังชวนหลีกภัยบรรยายในวันเกิดเหตุรวมถึงพยานบุคคลอื่นๆด้วยเรื่องนี้ต้องย้ำว่านักกฎหมายจะทราบดีว่าเมื่อมีใครไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับบุคคลใดตำรวจมีอำนาจในการสอบสวนตรวจหลักฐานหาพยานหลักฐานเบื้องต้นได้ว่าคดีดังกล่าวจะมีมูลความผิดหรือไม่เพียงใดก่อนจะมีการแจ้งข้อหาคดีนี้ก็เช่นกันที่มีการสอบพยานหลายคนในชั้นสอบสวนก่อนดำเนินการต่อ นายราเมศกล่าวต่อว่าตนได้กล่าวไว้ชัดว่าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนมีหมายเพื่อนัดวันเวลากันแต่ปรากฏว่ามีเวลาไม่ตรงกันจึงมีการเลื่อนเวลานัดพบและเป็นเรื่องปกติในทางคดีซึ่งพนักงานสอบสวนก็แจ้งว่าจะมีการนัดหมายกันใหม่แต่ก็ไม่ได้มีการนัดหมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งคดีได้เงียบหายไปทุกฝ่ายคิดว่ายุติไปแล้วไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีหรือประวิงเวลาคดีแต่อย่างใดเพราะถ้าจะประวิงเวลาหรือคิดหลบหนีเหตุใดจึงเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการและที่สำคัญนายชวนไม่เคยคิดหนีเหมือนทักษิณชินวัตรส่วนเรื่องที่ถามว่าจะสู้คดีจริงหรือไม่นั้นอย่าตั้งคำถามประเด็นนี้เลยเพราะต้องเจอกันที่ศาลอีกหลายครั้งให้รู้อย่างเดียวว่าไม่คิดหนีคดีแน่นอน นายราเมศยังกล่าวถึงเรื่องหมายเรียกล่าสุดว่าได้มีการส่งหมายไปที่บ้านจังหวัดตรังคือหมายเรียกฉบับลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นายชวนหลีกภัยไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา โดยหมายเรียกฉบับนี้ถึงบ้านนายชวนหลีกภัยที่จังหวัดตรังในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้า นาที หมายดังกล่าวได้ออกมาก่อนคดีหมดอายุความในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนายชวนหลีกภัยก็ได้เดินทางเข้าพบพนักงานอัยการเพื่อส่งฟ้องคดีเนื่องจากตนทราบว่าคดีนี้สำนวนอยู่ที่สำนักงานอัยการแล้ว นายราเมศกล่าวว่าการที่กล่าวหาว่านายชวนใช้สิทธิ์อะไรสั่งตำรวจและอัยการนั้นเรื่องนี้ทางตำรวจและอัยการทราบดีถึงกระบวนการรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้ชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนายชวนไม่ได้มีอำนาจไปสั่งตำรวจและอัยการแน่นอนทุกอย่างเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของแต่ละองค์กร เวลาของอายุความที่เหลืออีกสามวันถ้าคิดจะหนีเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดีคงหนีไปแล้วแต่เรื่องนี้สาระสำคัญสุดท้ายคือเข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีไม่เคยคิดหนีแต่อย่างใดที่นายชวนหลีกภัยได้ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องการอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนายชวนเป็นผู้ที่ถูกฟ้องการชี้แจงข้อเท็จจริงเป็นเรื่องปกติคดีนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลยุติธรรมก็ต้องให้เกียรติอำนาจตุลาการที่มีคนมาพูด